สวัสดีทุกท่านครับพวกผมโก้นะครับวันนี้อยู่กันนอกสถานที่นะครับอยู่หน้าบ้าน ผมจะมาพูดถึงนี่เลย Lining Feidian ห้า Elite กับ Lining Feidian หก Elite ต่างกันยังไง การใช้งานเหมาะกับใครเหมาะกับการวิ่งแบบไหนจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับอ่ะ ต้องบอกก่อนเลยเป็นเปิดแรกเลยว่า Lining ตระกูล Feidian Elite เนี่ยเป็นรองเท้าที่ไม่เหมาะกับมือใหม่นะครับไม่เหมาะกับมือใหม่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นห้าหรือรุ่นหกก็ตามนะครับไม่เหมาะเลยเหมาะกับผู้ที่วิ่งมีประสบการณ์มาในระดับหนึ่งแล้วและมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงพอสมควรนะครับเพราะอะไรนะครับทั้งสองรุ่นนี้ character ไม่เหมือนกันเลย ไม่เหมือนกันเลยห้า Elite คือรองเท้าที่ แน่น firm ไม่ยุบ ดีดพุ่งรุนแรงมากๆนะครับมือใหม่ใส่ร้องแน่นอนบอกเลยว่าใส่แล้วจะบอกโอ้โหแข็งมากเลยสถานมากเลยวิ่งไม่ไหวเลยมือใหม่จะโดนอย่างนี้แน่นอนส่วนหก Elite ล่ะเป็นยังไงหก Elite นี่คือต่างกับห้า Elite แบบคนละขั้วแบบพลิกแผ่นดินกันเลยคือ หก Elite นุ่มมาก เด้งมาก แต่ไร้ซึ่งความมั่นคงนะครับ และใช้กล้ามเนื้อน่องข้อเท้าและขาที่ค่อนข้างมากคล้ายกับการใส่ Adizero Prime X หรือ Adios Pro สี่ นะครับหลายๆท่าน confirm มาเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเป็นเช่นนั้นนะครับอ่าแล้วสองคู่นี้การใช้งานมันจะต่างกันยังไงต้องบอกเลยว่าทั้งสองรุ่นคือรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อ การแข่งขันนะครับการวิ่งทำความเร็วนะครับการฝึกซ้อมเร็วนะครับใช้แบบนี้เลยซึ่งผมขอว่า ใครที่อยากจะหยิบสองคู่นี้มาใช้ขออย่างน้อยวิ่งสักเพส ห้าจุดสามศูนย์ หรือเร็วกว่านั้นนะครับถ้าช้ากว่านั้นผมยังไม่เชียร์ให้ซื้อสองรุ่นนี้มีรุ่นอื่นในตลาดอีกมากมายที่แนะนำให้ใช้นะครับอ่ะเริ่มกันที่ ห้า Elite กันก่อน ห้า Elite นะครับเป็นรองเท้าที่น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับในไซส์ อ่า สิบเอ็ด สี่ห้า เนี่ยน้ำหนักจะอยู่แค่สองร้อยยี่สิบกรัมซึ่งเบามากอ้อจะบอกอย่างหนึ่งคือไซส์ของ Lining นะครับดู ยู เอส หรือดู อี ยู ก็ได้แต่ว่าห้ามดู ซี เอ็ม นะครับเพราะว่าในไซส์ สิบเอ็ด สี่ห้า ซี เอ็ม ต้องเป็น สองเก้าศูนย์ ใช่ไหมแต่ Lining บอกเป็น สองแปดห้า นะครับและรุ่นนี้ใส่ตรงไซส์นะครับน้ำหนักในไซส์ สี่สิบห้า เนี่ยอยู่แค่ สองร้อยยี่สิบ กรัมซึ่งถือว่าเบานะ ถ้าเทียบกับแบรนด์มาตรฐานก็คือเบากว่า Adios Pro สี่ หรือ Alphafly สาม ที่ในไซส์เดียวกันเนี่ยจะหนัก สองร้อยสี่สิบ ไอ้คู่นี้น้ำหนักเบากว่า อ่า upper ของเขาเนี่ยจะเป็น upper ทรง Socklight เป็นชิ้นเดียวไม่มีลิ้นนะครับรูร้อย runner loop ไม่มีแต่ไม่ได้มีปัญหาเลยเพราะว่าไอ้ตัว Socklight เนี่ยมันทำให้ กระชับล็อกดีมากๆแต่ว่าทั้งนี้ก็คือต้อง มีการไล่เชือกนะครับจะไม่ใช่ว่าไปใส่แบบหลวมๆนะรองเท้าคือเราต้องรัดเชือกให้แน่นเพื่อประสิทธิภาพที่ดีนะครับ upper ดีมากระบายอากาศมากโล่งมากๆเลยนี่ดูดิเห็นไหม มันโปร่งโล่งระบายอากาศดีมากๆโล่งอะไรอะโล่งมาโล่งระบายอากาศดีมากๆอ่าตัวบุเนี่ยก็จะมีมา เล็กน้อยแค่พอว่าใส่แล้วแบบไม่กัดไม่อะไรเออแล้ว Lining เป็นรองเท้าที่ไม่กัดเลยสำหรับผมนะครับ รองเท้า ห้า Elite มีความมั่นคงที่ดี มีความมั่นคงที่ดี โฟมของเขาเนี่ยตัว Super Boom ของเขาเนี่ย แน่น firm เห็นไหม อ่ะกดให้ดู ก็ถามว่ายุบได้ไหมก็มียุบได้บ้างแต่มันไม่ได้ยุบยุบเยอะก็จะเห็นว่าโฟมก็จะมีรอยยับที่เกิดขึ้นหลังจากการใช้งานนี่คู่นี้ก็ใช้มาร่วมร้อยกิโลเมตรแล้วซึ่งโฟมของเขาเนี่ยถ้าเราดูเนี่ย ลักษณะมันจะดูไม่ได้หนามากใช่ไหมแต่จริงๆมันก็ สี่สิบสาม สอง นะครับก็ถือว่าหนาอยู่นะครับหนาเท่าๆกับ Puma Deviate ในตัว Elite สาม เลยสำหรับตัว ห้า Elite นะครับแล้วก็โฟมของเขาเนี่ยมาพร้อมแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ ที หนึ่งพัน ซึ่งเป็นแผ่นที่แข็งที่สุดในวงการแล้วล่ะนี่ แข็งมากนะครับจะอย่าไปงอเล่นนะเดี๋ยวหักแล้ววิธีการวางแผ่นของเขาเนี่ยตรงนี้มันจะชิดบนเลยแล้วก็ตรงนี้ฟืบมาเนี่ยติดล่างเลยเห็นไหมว่าเนี่ย ติดล่างมาก แถมเขามีปุ่มนูนตรงนี้ตรงโคนนิ้วโป้งตรงนี้นะครับเวลาลงเท้าไปแล้วเจอไอ้ตุ่มนูนเนี่ยมันทำให้ดีดพุ่งออกไปแบบตุ้มไปเลยอะแบบ ดีดแรงมากแต่มันไม่ยุบนะ มันลงแล้วมันดีดสับปัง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 ไปเลยคู่นี้เหมาะกับอะไรคู่นี้เหมาะกับการแข่งห้าโลสิบโล interval tempo นะครับ วิ่งเร็วยิ่งดีวิ่ง pace แบบสี่ครึ่งสี่ต้นอะไรเงี้ยแบบโอ้โหโคตรมันเลย pace สามก็ดีมากๆแน่นอนนะครับแต่ผมวิ่งไม่ไหวผมวิ่งแค่แบบสี่ต้นสี่กลางอะไรเงี้ยคู่นี้แบบหูมันมากแต่ถ้าเกิดว่าวิ่งแบบห้าครึ่งหกศูนย์อะไรเงี้ยมันจะเริ่มตื้อๆแล้วเพราะว่าด้วยความที่มันแน่นนะแต่ว่ามันได้ความไหลนะไหลดีมากรองเท้า Li-Ning เป็นรองเท้าที่ transition ดีมากๆเลยนะครับจากที่ใช้มาหลายๆรุ่นเป็นอย่างนี้ทั้งหมดรองเท้าจะไม่ได้มีความรู้สึกว่าโฟมมันเด้งมากแต่มันมีความดีดที่รุนแรงทำให้รอบขามาไวและได้ระยะก้าวด้วยแล้วก็ตัว traction ของเขาเนี่ย จี ซี ยู outsole ตัวเนี้ยมันมี traction ที่ใหญ่แล้วก็มีความทนทานยึดเกาะดีมากเป็นในนี้เป็นแบบ รองเท้าลูกรักของผมในปีที่แล้วก่อนที่อ่า Hyperwarp Pure จะมาล้มอ่ะคือมันเข้ากับคนที่ชอบรองเท้าแน่น firm อย่างผมมากๆเลยมันสนุกสับมันน้ำหนักเบาล็อกกระชับดีเข้าเท้าระบายอากาศดีแบบโอ้ ชื่นชอบนะชื่นชอบมากๆชอบมากๆเลยสับมันมากนะครับการ contact ก็ต่ำด้วย อ่ามาพูดถึง หก Elite กันบ้างนะครับ หก Elite เนี่ยคือต้องบอกเลยว่า อ่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เหมือนกับ ห้า Elite เดิมเลยแม้แต่น้อยเลยมันคือการทิ้ง character ของเดิมทุกอย่างไปเป็นรองเท้าใหม่ที่ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยแม้มันจะอยู่ในตระกูลเดียวกันก็ตามนะครับอ่ะอย่างแรกขอพูดในเรื่องของ upper ก่อน upper พูดกันตรงๆนะผมชอบ upper ของ ห้า Elite มากกว่า นะครับผมชอบ upper ของ ห้า มากกว่าเพราะอะไรเพราะว่า upper ของ ห้า นั้นมันมีรูพุนระบายอากาศที่เยอะกว่าของ หก มันจะมีความทึบๆกว่าหน่อยนะครับแต่ว่า หกเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันจะใส่แล้วหน้าเท้ามันกว้างกว่าห้านะเพดานสูงกว่าห้าอันนี้เป็นความรู้สึกของผมนะที่ใส่อ้อผมเท้าจริงยาวยี่สิบแปดนะใส่สิบเอ็ด สี่ห้าทั้งสองรุ่นเท่าๆกันนะครับแล้วก็กลางเท้าเนี่ยของรุ่นหกเนี่ยมันจะมีความกว้างกว่าสบายกว่าในตัวห้านะครับลิ้นยังเป็น Sock Lite เหมือนเดิมแล้วก็ไม่มีรูร้อย runner loop เหมือนเดิมนะครับแนะนำให้ล็อกกระชับให้ดีแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูเราจะเห็นว่าตัวข้อเท้าเนี่ย ของหกอ่ะมันจะมีความกว้างกว่าดังนั้นดึงล็อกกระชับให้ดีหน่อยนะครับเพราะว่าสิ่งที่จะตามมากับคู่นี้คือเรื่องของความมั่นคง ที่โคตรแย่ <laughs> ความมั่นคงแย่นะครับโฟมของ หก Elite จะเปลี่ยนเป็นการใช้โฟมสองชนิดเข้ามาด้วยกันนะครับคือโฟม Super Boom ด้านล่างและโฟม Super Boom แคปซูลด้านบน Super Boom ชื่อเหมือนเดิมแต่ว่านุ่มแบบนุ่มบ้าเลยอะดูดิ มันนุ่มเหมือนโฟม Lightstrike Pro ใน Adios Pro สี่ อ่ะนุ่มแบบนั้นเลยครับนุ่มแบบนั้นเลยและส้นหนามากหนามากในระดับที่ว่าวัดจริงประมาณสี่สิบสี่นะ หนามากหนาและยังไม่พอแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์เขาอยู่ด้านบนส่งผลให้เวลาเราเหยียบอะครับมันจะเกิดการยุบเวลาที่ยืนนะมันจะรู้สึกหงายท้องหงายหลังอย่างเงี้ยอืมสำหรับคู่ หก Elite นะครับแล้วโฟมด้านบนล่ะสีแดงคืออะไรด้านบนคือ Super Boom Capsule มันก็คือไอ้ Super Boom ข้างล่างนั่นแหละแต่ว่ามีการพ่นอ่า Elastomer นะครับเป็นสารเคมีที่มีลักษณะคล้ายฟิล์มพ่นทับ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 ลงไปนะครับทำให้มันมีลักษณะกลายเป็นเหมือน AirPods ขนาดใหญ่อะแต่ว่าไม่ได้มีการแอดแก๊สอะไรนะก็คือเนื้อโฟมนั่นแหละทำให้เนื้อโฟมมันปิ้นน้อยลงเวลายุบตัวจำกัดช่วงยุบของมันอะทำให้มันเกิดการระเบิดพลังแบบตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามเวลาวิ่งนะครับ แล้วก็แผ่นคาร์บอน ที หนึ่งพัน ยังอยู่เหมือนเดิมไอ้ตัวปูดตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็นปูดเป็นแถบๆเลยนะไม่ได้เป็นก้อนเดียวละ ทั้งหมดทั้งมวลพอผนวกรวมกันแล้วมันกลายเป็นรองเท้าที่นุ่มเด้งมากๆนุ่มมากเด้งมากนะครับนุ่มมากเด้งมากเลยสำหรับคนน้ำหนักตัวเจ็ดสิบแบบผมอะคนที่แบบวิ่งแล้วบอกว่ามันแข็งสถานที่ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นยังไงแต่ว่ามันมันนุ่มมากเลยอะสำหรับผมนุ่มนุ่มมากๆนุ่มคนละเรื่องกับไอ้ตัวหกนี่เลยอะนุ่มเหมือน Adios Pro สี่นุ่มเหมือน Prime X ความรู้สึกผม หก Elite มันจะมีความรู้สึกคล้ายเราใส่ Prime เอ็กซ์ หนึ่ง รู้สึกแบบหนาๆนุ่มๆสูงๆไม่มั่นคงดุกดิกไปมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> วิ่งช้าได้ไหมวิ่งเพชร หกได้ไหมวิ่งได้แต่คุณจะไม่ได้รับความมั่นคงใดๆจากรองเท้าคู่นี้เลยจะเป็นการดิ้นแบบไร้ทิศทางเหมือนกันใส่ Prime X แต่ว่าพอเราวิ่งเร็วขึ้นในการวิ่งแบบเพชรสี่กลางสี่ต้นอย่างเงี้ย อ่าคู่นี้จะกลายเป็นรองเท้าที่มั่นคงขึ้นเมื่อวิ่งเร็วแปลกไหมผมลงหน้าเท้านะมันจะแบบลงแล้วแบบปังปังปังวู้เด้งแบบระเบิดพลังมันไม่ได้รู้สึกว่าดีดแรงนะเหมือนห้านะแต่มันรู้สึกเด้งแบบดึงดึงดึงตัวลอยทำให้ก้าวยาวมากๆเออคนที่ชอบรองเท้านุ่มเด้งอ่ะผมว่าจะ happy กับคู่นี้นะมันถ้าให้ผมนิยามมันคือ Prime X ไล่เบาอ่ะอ๋อน้ำหนักคู่นี้อยู่ที่สองร้ ร้อยสามสิบ กรัมในไซส์ สิบเอ็ด สี่ห้า นะ ก็หนักกว่าตัว ห้า Elite ขึ้นมาอยู่ที่ สิบ กรัมนะ แต่ว่าถ้าเราดูกันแล้วเนี่ย สิบ กรัมที่เพิ่มมามันคือความหนาที่เพิ่มมาแบบ หนามากนะครับ แล้วส่วนของ outsole อ่ะรอบนี้มันจะมีการเปลี่ยน ยังใช้ จี ซี ยู เหมือนเดิมนะครับ ในชื่อของเขาแต่ว่า เนื้อยางผมรู้สึกว่านุ่มลงและบางลงและมีการเปลี่ยน pattern ของยาง การยึดเกาะถามว่าเป็นยังไงบ้าง พื้นแห้งก็ยึดเกาะได้ดี แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มมีทรายอะไรบ้างเงี้ยผมรู้สึกว่ารุ่นเก่ายังมีการยึดเกาะที่ดีกว่า สำหรับผมนะ คู่นี้คืออืมกลายเป็นว่ามันไม่ได้เป็นรองเท้าที่สับห้าโลสิบโลสนุกเหมือนตัว ห้า Elite ห้า Elite เนี่ยสับห้าโลสิบโลมันมากแบบสับตุ้ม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 หรือ interval เงี้ยไอ้คู่นี้ interval ผมไม่เท่าไหร่แต่คู่นี้เป็นรองเท้า tempo ที่โคตรดีเลย มันมากแต่แต่ถ้า long run ผมไม่ใส่นะ คือไอ้คู่นี้เป็นรองเท้าที่ผมมองว่าค่อนข้างเอาตัวเข้าแลกนิดนึงมันใช้กล้ามเนื้อต้นขากล้ามเนื้อน่องแล้วก็ใช้ข้อเท้าที่พอสมควรนะครับดังนั้นการที่จะใส่คู่นี้ มันคือการพร้อมที่จะแลกแล้วว่าเราแบบ ต้องการ พี บี ต้องการหวดเลยถ้าสำหรับผมก็อาจจะเป็น ยี่สิบเอ็ด โลที่เหมาะที่สุดนะครับหรือจะไป สี่สิบสอง โอซาโกะก็ได้นะผมว่าเพราะว่ามันผมมองว่ามันมีการ support ที่ดีในเรื่องของโฟมที่รองรับแรงกระแทกได้แต่เรื่องของแบบความสบาย อ่า อาจจะสบายเท้าแต่ไม่สบายข้อเท้าน่องและกล้ามเนื้อประมาณนี้คือมันใช้กล้ามเนื้อที่ค่อนข้างเยอะแต่ภาพรวมแล้วเป็นรองเท้าที่ แรงมากแรงมากจริงๆ แรงมากๆจริงๆไอ้คู่นี้ผมใส่ได้ถ้วยมาแล้วนะเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับระยะสิบโลนะครับก็ถือว่าโอเคนะประมาณนี้นะครับก็คือเลือกง่ายเลยคนที่ชอบรองเท้าแน่น firm ดีดนะครับชอบสายสับนะครับ ก็มา ห้า Elite นะครับถูกใจแน่นอนสำหรับสายซิ่งสายซับส่วน หก Elite คนที่ชอบรองเท้านุ่มเด้งชอบ Prime X ชอบ Pro สี่ก็ มา หก Elite ได้เลยอ้ออีกอย่างหนึ่งมันมันคือมันมีความเด้งคล้ายๆ AirPods ของ Alpha Fly แต่ว่ามันไม่ต้องลงตรงจุดอ่ะมันลงตรงไหนก็ได้ เพราะไอ้แดงๆทั้งหมดนี้มันทำหน้าที่เหมือน pod ของ Alpha Fly เลยคือลงตรงไหนก็เด้งตรงนั้นนะครับก็กลายเป็น รองเท้าตระกูลเดียวกันที่กลายเป็นสอง character ไปนะครับชอบแน่นมา ห้า Elite ชอบอ่านุ่มเด้งมา หก Elite นะครับหรือ เหมาเลยก็ได้เพราะว่าตอนนี้ไอ้คู่นี้ก็เหลืออยู่ประมาณ สามพัน สามพัน สี่พัน อะไรแถวๆเนี้ย สามพัน ปลาย สี่พัน หน่อยๆอะไรเงี้ยส่วนไอ้คู่นี้ก็ประมาณ หกพัน สองคู่รวมกันก็ หมื่นหนึ่งพอดีนะครับก็ได้รองเท้าที่ อ่าเอาไปแบบลุยได้เลยแข่งห้าโลสิบโล interval อันนี้ไว้ tempo ไว้ long run ไว้แข่งยี่สิบเอ็ด สี่สองแต่ long run นี่ผมแนะนำว่าควรแข็งแรงนิดนึงนะก็คือมีสองคู่นี้แล้วมีอาจจะมีรองเท้า long run อีกสักคู่เงี้ยก็ถือว่าครบจบแล้วสำหรับกลุ่มแข่งขันแล้วก็ฝึกซ้อมนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับความแตกต่างระหว่าง Lining Feidian ห้า Elite และ Lining Feidian หก Elite นะครับสำหรับ ผมก็ รู้สึกประมาณนี้สำหรับคนที่วิ่ง pace อ่าสี่ห้าหกนะครับแล้วก็ น้ำหนักตัวเจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับลงหน้าเท้า นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับใครสนใจสองรุ่นนี้ปักตะกร้าไว้ให้แล้วไปลุยกันได้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ